ถ้าเป็นคนชอบขี่สาย dirt หรือว่าเข้าป่า จะรำคาญโช้คไฟฟ้ามากเพราะฉะนั้นถูกแล้วที่เขาเอาโช้คไฟฟ้าออก
เหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาลดสเปคหรืออะไรนะ
อืม
ก็เราก็สามารถสไลด์เพราะว่าเบาะมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียก grip ใช่ไหมครับได้ง่ายขึ้น
ใช่เออ
ก็ เบาะ
อืม
นั่งผมว่า มันเหมือนแบบรถ enduro อะไรพวกนี้เลยครับ
อ๋อเบาะเหมือนในรถ Enduro เลยนะ
เนี่ยทุกคนดูดิ อย่างกับรถสูตรเลยโหพุ่งมากพุ่งมากบอกว่าเป็นรถที่แบบว่า เน้นการขับขี่แบบ enduro จริงๆอ่ะเออเป็นสไตล์แรลลี่ดักก้าเลย
วันนี้ต้องถาม user ผู้ใช้งานจริงนะครับ อันนี้คุณ X นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
จากช่อง One Day Dirt นะครับ อันนี้คุณแฟรงค์นะครับเป็นเซลล์ของ
สวัสดีครับ
BMW Motorrad นิธิบูรณ์พิษณุโลกนะ
คนนี้ใช้งานจริง
นี่คนนี้ใช้งานจริงใช่ไหม
ผมมาดูเขาใช้อยู่ห่าง
ใช่
คือจะบอกว่าคุณ X เนี่ยเขาเพิ่งจัดกิจกรรมเปิดบ้าน One Day Dirt ช่องตัวเองไปนะ
ๆอ่า
มีบรรดา Big Enduro ต่างๆ แล้วก็คนที่ขี่ Enduro แบบเรียกได้ว่าค่อนข้าง
เออ
hardcore นะเข้ามาร่วมในกิจกรรมเยอะมากเลยแล้วก็คุณแฟรงก์ก็ได้มีโอกาสขี่คันนี้ไปร่วมงานจริง
เออ
ๆ มาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์หน่อยคุณแฟรงก์เป็นไงบ้างครับสำหรับ F900GS นะครับ
ก็ในตัวของตัว New F900GS เนี่ยครับก็มัน New ใหม่ทั้งหมดเลยเครื่องยนต์แล้วก็น้ำหนักของตัวรถอะ แฟรงค์ขับ 850 มาก่อนเนาะน้ำหนักค่อนข้างที่จะมากกว่าแล้วก็ตัวในบางร้านของตัว F900GS อะทำได้ดีกว่าครับดีกว่าเดิม
Balance ดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับดีกว่าเดิมครับ
แล้วคุณเอ็กซ์ได้มีโอกาสลองหรือยังครับ
อ๋อผมได้ขี่ประมาณสักโลสองโลเนาะใช่เอาไปผมอยากรู้ว่า
อ่า
feeling เครื่องยนต์
ใช่
มันต่างกับ850ไหมเพราะมันมีความใกล้เคียงกันอยู่กลิ่นอายมันใกล้เคียง
เพราะว่า
อ่า
กันแต่ว่ามันมีความละเอียดมากกว่า
ใช่
อ่า
อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคุณ X เป็น user ใช้งานจริงของ F850 GSA รุ่นที่แล้วด้วยนะ
อ่า
เป็น user ใช้งานจริงนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมว่า คอมเมนต์ของคุณ X อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ช่องคุณ X เลย มันน่าจะทำคลิปใช่ไหมครับถ่ายอยู่
เออ น่าจะ
มีคนรอดูเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยยัง
มีคนรอดูแหละแหมตรงสายขนาดนี้
เดี๋ยว ต้องขี่จริงๆก่อนถึงจะรู้ว่ามันต่างกันเยอะไหมมันก็เทียบกันยากอีกเนาะคันนี้กับคันนี้มันเป็นคนละ
อ่า เดี๋ยววัน ใช่
segment กัน
เดี๋ยววันนี้ได้ลองกันครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวลองดู
แล้วก็คุณแฟรงค์ได้ทำอะไรไปมั่งนะครับ ตอนที่เอาไปร่วมกิจกรรม One Day Dirt เพราะว่าผมเห็นเส้นทางแล้วคุณเอ็กซ์จัดโหดเหมือนกันนะ
เอ่อ <laughs> สำหรับคันนี้ที่ F900 ที่แฟรงค์เอาไปงาน One Day Dirt มาแฟรงค์ก็เปลี่ยนยางใหม่ครับผม
ยางอ๋อนี่เป็นยางไบตัส
ใช่ครับ
E07
ใช่ครับ
อ๋อร่องมันจะตะกุยได้มากขึ้นเนาะ
E07 E07
แต่ว่ายางเดิมมันเป็นออกมาเป็นยาง on-road เป็นหลักครับ
ใช่ไหมยางเดิมตัวนี้ใช่ไหมอ๋อมันจะดูเป็น
ใช่ครับ
on-road เนาะก็จริงครับอันนี้ก็คุณแฟรงค์ก็ปรับยางนะให้เหมาะกับใช้งาน
ใช่ แล้วก็แฟรงค์เพิ่มเติมก็คือ crash bar นี้เข้าไป
แคทบาร์ล่างนะ
ด้วย ใช่ เพื่อป้องกันในการล้ม
ดูแข็งแรงมากเลย
กันเครื่องกันเครื่อง
ใช่
เครื่องเนาะ โอเคครับแล้วก็มีเห็นบอกว่ามีปรับโช้คด้วยเหรอครับ
ใช่ครับตัวนี้ตัว F900GS อะสามารถปรับ preload โช้คหลังก็ได้ครับแล้วก็ damping ของตัวโช้คหลังได้ด้วยครับ
อ๋อใช่ใช่รีโมทมันอยู่ทางนู้นเนาะ
ใช่ครับ
ก็
และ
ค่อนข้างสะดวกเนาะเพราะเหมือนเราจะทำได้ไวกว่าระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราสามารถเซตค่าให้มันเป็นสำหรับ user หรือสำหรับคนขับขี่เองโดยเฉพาะได้ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความสะดวกเนาะเพราะว่าบางคนก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมเอาโช้คไฟฟ้าออกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเบาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
พอชุดโช้คไฟฟ้าออก
จริงๆ ถ้าเป็นคนชอบขี่สาย dirt หรือว่าเข้าป่า จะรำคาญโช้คไฟฟ้ามากเพราะฉะนั้นถูกแล้วที่เขาเอาโช้คไฟฟ้าออกอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาลดสเปคหรืออะไรนะเพราะว่าโช้คมันสเปคเหมือนจะ
เหรอครับ อืม อืม
เยอะกว่าเดิมไหมใช่ไหม
เยอะกว่าเดิมหมายถึงปรับใช่ไหมครับ
มันหมายถึงว่าตัวโช้คอะสเปคตัวโช้คที่ให้มาตัวเนี้ย
อ่า
ที่ดูแล้วเหมือนระยะยุบมันเยอะขึ้นด้วย
แต่โช้คหน้านี่เห็นชัดเลยเพราะว่าโช้คหน้าเนี่ย 850นี่มันปรับไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่
คือใช้ยังไงคือใช้อย่างนั้นเลยแต่เนี้ยมันสามารถปรับได้ไง
ใช่ใช่ อืม
ปรับ preload ปรับ
เออโช้คหน้านี่เขาให้มาแพงกว่าเดิม
damping ได้ ใช่
เหรอ
อันนี้พูดเลย
น่าสนใจน่าสนใจ
ให้มาแพงกว่าเดิมโช้คหลังนี่ผมไม่รู้เมื่อกี้ยังไม่มีใครรู้ข้อมูลแต่ว่า
ใช่ใช่
แต่
โช้คหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่า
โช้คหลังน่าสนใจจริงๆนะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าผมว่ามันทำให้แบบรถมันดูเบาลงแล้วก็ไวขึ้นด้วยแหละ
ใช่ ใช่ครับ
พอระบบไฟฟ้าน้อยมันเวลาลุยมันดูมั่นใจด้วย
ต้อง
เดี๋ยวนิดนึงคุณแฟรงค์ลองคล่อมให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อันนี้คุณแฟรงค์สูงเท่าไหร่นะครับ
165ครับ 165 เสร็จ
ดูนะครับ คุณแฟรงค์สูง165คล่อมรถคันนี้นะครับ
ใช่
เราไปลุยมาแล้วนะ
ขาก็
คล่อมได้นะ
ต้องเลือกข้างนิดนึง
ใช่ ใช่
ลงข้าง
ว่าจะเอาข้างซ้ายหรือข้างขวา
ใช่ข้างหนึ่ง
แต่ถ้าลงข้างหนึ่งคุณแฟรงค์ลงเต็มใช่ไหม
ก็จริงๆก็ไม่เต็มครับเต็มได้แต่ก็ขาอีกข้างหนึ่งก็จะลอย
ก็จะห้อยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็ขี่ควบคุมได้นะเพราะเห็นรูปคุณแฟรงค์ที่ไปร่วมกิจกรรมให้ดูทะมัดทะแมงมาก
ใช่ครับ ใช่ ก็เราก็สามารถสไลด์เพราะว่าเบาะมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกกิฟใช่ไหมครับได้ง่ายขึ้น
ใช่
อ๋อจับท่าจับทางได้เนาะ
ใช่
ก็ใครที่กลัวว่าจะออกรถแล้วขี่ไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น R1250 GS R1300 GS นะผมแนะนำว่าลองออกกับโชว์รูม BMW Motorrad นิธิบูรณ์ดูนะครับเพราะว่ามีคุณแฟรงค์แล้วก็มีทีมงานน้องๆเนาะคอยให้คำปรึกษานะไม่ต้องกลัวว่าจะตัวไม่สูงหรือขี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปออกที่อื่นหรือออกมือสองนะเขาไม่สอนคุณหรอกแต่ถ้าออกที่เนี่ยเขาให้คำแนะนำสอนคุณได้แน่นอนครับ
ได้ครับผมครับคร
ครับ แฟรงค์กับคุณเอ็กซ์มากนะ
ครัับขอบคุณครับ
บ
ตอนนี้ทางโชว์รูมก็นำรถออกไปข้างนอกแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ทดลองขับขี่กันนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียแฝงมากนะครับที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ใครเป็นลูกค้าโชว์รูมนี้ไม่เหงานะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ตอนนี้เราก็ออกมาที่ด้านนอกแล้วนะครับก็จะมีการให้ทดลอง test drive กันนะครับ ก็จะมีการวางหมุดนะสามารถขับขี่ได้เมื่อกี้คุณแฟรงค์สาธิตให้ดูแล้วนะว่าในเส้นทางนี้สามารถขี่แบบไหนกันได้บ้างนะครับ จะบอกว่าเสียงดุเดือดมากเสียงท่อ Akrapovic ติดรถโหดมากแต่ไม่ลั่นนะ แต่เสียงโคตรมีพลังเลยทุกคนคือจูนเสียงมาโคตรดีอะ เร้าใจมากเร้าใจมากบอกเลย เสียงท่อ Akrapovic ติดลบนี่เสียงท่อเดิมเลยนะ เสียงดีมากเสียงดีมาก ตอนนี้คุณแฟรงค์เซลล์ทีมงานก็ให้คำแนะนำนะครับ
พอมีน้ำหนักตัวเราลงไปรถมันจะต่ำลง
ช่วงล่างดีมากเลยอ่ะพอคือรถเหมือนสูงนะแต่พอเรานั่งปุ๊บน้ำหนักโช้คน้ำหนักเรากดโช้คยุบลงไปอีกพอสมควรเลย คือดีมาก ช่วงล่างแบบนี้นี่เอาไปโดดได้สบายๆเลยครับ อันนี้คนที่มาสาธิตก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะแต่ละคนมีอาจารย์ด้วยแล้วก็มีอย่างคุณเอ็กซ์ช่อง One Day Dirt ที่เขาเป็นคนทำช่องแนวรถ Big Enduro ผจญภัยโดยใช้รถใหญ่อ่ะก็มากันนะครับวันนี้ คือเป็นรุ่นที่น่าจับตามองมากนะสำหรับ F900GS เนี่ย มันมีความแบบเป็นรถแนวผจญภัยอย่างแท้จริงจริงๆนะแล้วพิกัดเครื่อง 900 cc อ่ะมันใหญ่มาก คือใหญ่แบบว่าแทบจะเป็นรุ่นท็อปรุ่นกลางบนแล้วอ่ะมันแทบจะแยกไม่ออกระหว่างตัวพันแล้วครับสำหรับเครื่องยนต์ 900 cc เครื่องนี้นะ เสียงท่อโคตรดีเลยอ่ะ <laughs> รถ balance ดีนะเพราะว่าประกอบขึ้นมาเป็นแบบ frame monocoque แล้วครับ ก็จะเป็นแขวนเครื่องนะเมื่อกี้ได้บีฟกันในที่ประชุมอ่ะเขาบอกว่าคันนี้เป็น all new จริงๆมีแค่ frame ที่แขวนเครื่องด้านหน้าเท่านั้นเองที่เป็นตัวจากซีรีส์ F900 ตัวเก่านะที่เหลือเป็นใหม่หมดเลยทั้งโครงรถโครงสร้างแล้วก็ frame เปท้ายถังน้ำมันต่างๆแผงคอชันมากทุกคน คือแทบจะใหม่ทั้งคันเลยนะสำหรับ F900GS ครับ ถ้ายืนขี่ก็ลงตัวนะครับ คืออาจจะดูเหมือนแฮนด์ต่ำแต่ไม่ต่ำนะแฮนด์ก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าทาง Enduro เราก็จะต้องมีการย่อตัวเพื่อควบคุมรถด้วยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นระยะแฮนด์เนี่ยผมว่าพอดูพอดีมากเลย เดี๋ยวเราทดลองขี่กันดูนะครับคงจะขี่กันแบบสั้นๆนะ ตัวรถก็ ผมสูง 178 นะผมก็ได้ยืนเขย่งปลายเท้าสองข้างได้อยู่นะครับ
รถค่อนข้างสูงนะเนี่ย โอ้โห ยืนขี่ง่ายนะครับทุกคน ยืนขี่ค่อนข้างง่ายนะ โหรถ balance ดีครับโอ้โหแล้วช่วงล่าง firm มากเลยนะ อันนี้ก็ลองขี่แบบเขาดูนะ โหแต่ว่าผ่อนคันเร่งแล้วพอปล่อยคลัตช์แล้วรถมันไปเลยครับ โอ้ รถดีอะรถดี ลองขี่ดูก็ลองเปิดทางดูครับ ลองหลายๆแบบดูรถ balance ดีนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในโหมด Enduro Pro นะคันเร่งโคตรตึงเลยทุกคน เนี่ยดูเปิดแล้วพุ่งเลย <laughs> คือคันเร่งแรงมากโหมด Enduro Pro นะเปิดแล้วมาเลยครับ น่าจะลอยนี่ดูนี่นะ เนี่ยทุกคนดูดิอย่างรถสูตรเลยโหพุ่งมากพุ่งมาก ถ้ายืนขี่โอเคนะคือแฮนด์ไม่ได้ต่ำเกินครับผมว่าแฮนด์มันพอดีพอดีมากเลย ล้อหน้า21ก็ขึ้นดินขึ้นเนินได้สบายนะครับ คงจะ test แบบสั้นๆนะครับสำหรับผมนะ เพราะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่แบบว่า เน้นการขับขี่แบบ Enduro จริงๆอ่ะเป็นสไตล์แรลลี่ดักก้าเลย โหดมากโหดมากเนี่ยดูนะเนี่ยเปิดปุ๊บพุ่งเลยทุกคนโหดมากโหดมาก โห ถ้าโหมด dynamic ก็คงจะประมาณนี้ครับแต่โหมด dynamic ก็อาจจะใช้เดินทางได้มากกว่านะโหมด Enduro Pro นี้ก็น่าจะตัด ABS กับ Traction ออกทั้งหมดนะครับ โอ้โหแต่รถสูงนะ รถก็ค่อนข้างสูงเลย แต่สำหรับผมก็ยังลงได้สองขาแบบไม่บัลเล่มากนะ เบาะก็ช่วงนี้ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้กว้างมากครับ ดีครับดี เจ๋งนะเจ๋งโดยรวมๆแล้วผมว่าดีครับ รถ balance ดีจริงๆแหละแล้วก็ควบคุมง่ายครับ <laughs> แต่ว่าการจะขี่รถแบบนี้มันก็ต้องมีทักษะเนาะ <laughs> เราไม่ได้มีทักษะมากเหมือนคนอื่นๆครับก็ทดลองขี่แบบพอประมาณครับ โอเค เนี่ยแต่ถ้าขี่โอเคนะถ้ายืนโอเคมากๆเลยครับ เนี่ยนะผมยืนได้สองขานะครับ ก็ใครที่จะมาลองขี่ก็ลองดูส่วนสูงดูนะลองพิจารณาส่วนสูงตัวเองได้ครับ รถดีมากเลย คือ balance ดีอ่ะแล้วก็พอรถมันออกตัวไปปุ๊บมันรู้สึกว่ารถมันเบาเลยครับ น่าสนใจ ตอนแรกผมนึกว่ารถมันสูงแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงมันอาจจะสูงเนาะแต่ว่าพอรถออกไปแล้วมันเบาเลยแล้วก็ balance ดีนะควบคุมง่ายครับ แล้วรถกำลังแรงมาก <laughs> คือเปิดแล้วมาเลยอ่ะหน้าแทบพุ่งเลยเหมือนรถสูตรเลยอ่ะคือพุ่งเหมือนรถสูตรมากสำหรับคันเร่งนะโหตอบสนองได้ตึงมือสุดๆ
แต่ตอนนี้มีปัญหาเว้ย ปัญหาคือข้อมันใกล้กับเท้าเกิน มันยืนบอลเท้าไม่ได้ เนี่ย มันยืนบอลเท้าไม่ได้ จริงเหรอวะ
<laughs>
นึกออกรู้แล้วว่าตรงไหน
อ๋อรู้แล้วว่าเพราะอะไรอะ
เออ
ใส่หมวกผมไง
อ๋อ รู้แล้วรู้เหลี่ยมละ
นี่นะครับอันนี้คุณแฟรงค์จะลองขี่ให้เราดูนะผมจะบอกว่าคุณแฟรงค์เนี่ยเขาส่วนสูงแค่165นะครับ ขี่รถคันนี้ความสูงเบาะสูงถึง800กว่าเลยนะ เขาควบคุมได้นะ การขี่แบบนี้จะเป็นสไตล์ของ BMW นะครับเขาจะเรียกขี่ว่าขี่แบบ full lock นะ แบบหักเลี้ยวในที่แคบครับมันก็จะใช้ทักษะเฉพาะทางค่อนข้างสูงครับ แต่มันเป็นการโชว์ศักยภาพของรถด้วยว่ารถของ
เข้าได้ว่ะ
BMW เนี่ยสามารถขี่แบบนี้ได้นะ ใครที่จะออกรถกับโชว์รูมนิธิบูรณ์นะไม่ต้องกลัวว่าขี่ไม่ได้นะก็จะมีคุณแฟรงค์และทีมงานคอยให้คำแนะนำนะครับ
เฮ้ย ก็ไปตั้งกลวยซ้อมไม่ค่อยได้ขี่
ขี่ได้แน่นอนครับไม่ต้องกลัว ดีกว่าไปออกมือสองแล้วเขาไม่สอนอะไรเลยนะครับ ออกกับโชว์รูมมือหนึ่งก็มีคนดูแลนะครับ <laughs> เป็นการขี่แบบโชว์ทักษะนะ
เออ
นะ
มันเผื่อนะปึ๊บ
คุณแฟรงค์สูง165ก็ยังขี่แบบนี้ได้นะครับ
ไม่ได้เข้าปลายกลวยด้วยนะ มันฟูล็อกจริง ฟูล็อกแบบกูเลยอะ ไม่หมายถึงว่าหักแฮนด์สุด
อืม โอ้โห สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อ X ครับ
อ๋อคุณเอ็กซ์นะครับอันนี้ได้มีโอกาสทดลองขี่F900GS
ครับผม
ไปแล้ว feeling เป็นไงบ้างครับรถเป็นไงบ้าง
สัมผัสแรกเลยคือเบากว่า 850
โอ้เบากว่าตัว 850 นะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่อง หัวคันเร่ง ถ้าเกิดว่า 850 เนี่ยมันจะหน่วงนิดๆตอนเปิดคันเร่งนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า 900 นี่
อ่า
เสถียรกว่าดีกว่าครับ เวลาเปิดคันเร่งแล้ว
อืม
คือมาเลยรอบมาเลย
อ๋อเปิดแล้วปุ๊บมาเลยใช่ไหมครับไม่หน่วงเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืมอันนี้มันน่าจะเป็นที่โหมดการขับขี่ด้วยหรือเปล่าครับ
ปกติถ้า 850 น่ะมันก็เป็นตลอดเลยนะครับ
เหรออ๋อแสดงว่าเขาน่าจะเซตมาใหม่เลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้
แล้วก็ เบาะ
อืม
นั่งผมว่า มันเหมือนแบบรถ Enduro อะไรพวกนี้เลยครับ
อ๋อเบาะเหมือนในรถ Enduro เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อื
แล้วก็ควบคุม
ม
ผมว่าการควบคุมดีครับ
อืมการควบคุมดีดีกว่ารุ่นเดิมชัดเจนเลยเนาะถ้าฟังเท่าที่ฟังดู
ใช่ ดีกว่ารุ่นใช่ ใช่ครับผม
คันเร่งก็ตอบสนองดีแล้วรถก็ดูจะควบคุมง่ายดูเบากว่าเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดีขึ้นทุกทางเลยขอบคุณพี่เอกมากนะครั
คร
ั
บ
บ ครับ
อ๋อผมชื่อจี๊ดครับ
อ๋อคุณจิ๊ดนะครับเป็นไงบ้างครับได้ทดลองขี่
ครับ
F900GS แล้ว
โอเค ผมว่าโอเคนะมันให้121มาก็ขี่ง่ายง่ายขึ้น
อืมง่ายขึ้นนะ
แล้วก็ เราต้องปรับสภาพกับรถ
อ๋อ
121เยอะหน่อยนึง
อ๋อก็จะเป็นปรับตัวเข้าหารถนิดนึงเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รถมันดีอยู่แล้วครับแน่นอนเลย
อ๋อรถดีอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้ได้ทดลองขี่แล้วรู้สึกว่า feeling อะไรได้หมดเลยเนาะใช่ไหมครับ
ได้ได้ได้โอเค 121คุมง่ายขึ้นมากเลย
อืม อ๋อล้อหน้า21ก็คุมง่ายขึ้นมากเลยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมโอเคขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ
นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่กิจกรรมในวันนี้ของโชว์รูม BMW นิธิบูรณ์โมโตลาดพิษณุโลกนะกับการเปิดตัวแล้วก็ test drive BMW F900 GS และ GSA นะครับแล้วก็ได้มีการทดลองขี่ test drive F900 GS ด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าสนใจรถ2รุ่นนี้นะครับ ทักมาที่เบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลยนะจะมีเซลล์คอยให้บริการตอบคำถามแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆก็จะอัปเดตตลอดเวลานะครับก็ใครสนใจตัวรถจริงๆอ่ะแนะนำให้โทรเข้ามาที่เบอร์ในคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พูดอะไรหรือพูดอะไรผิดหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามนะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อติดตามรับชมนะ
หลังจากนี้ทางโชว์รูมเนี่ยเขาก็จะมีพาลูกค้าไปปาร์ตี้กันต่อที่ฝั่งโน้นนะ ก็จะมีกินเลี้ยงสังสรรค์กันพบปะกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวยิ่งดึกละ ตอนนี้ยังมีแดดอยู่เนาะ เดี๋ยวตอนนี้เย็นๆแล้วลูกค้าเขาเริ่มทยอยมาแล้วครับ ก็จะพบกะสังสรรค์กันแล้วของผู้ขับขี่ BMW ในพิษณุโลกด้วย พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ